ไปดูความคืบหน้ากรณีที่คุณเจมส์หรือว่าอิศราชนุวัฒน์ วรรคาวิสันต์นะครับที่ถูกทำร้ายร่างกายที่เชียงใหม่ซึ่งตัวคุณเจมส์อิศราชนุวัฒน์นี่ก็เป็นบุตรชายของพลตรีวิทยา วรรคาวิสันต์นะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ให้ข้อมูลว่าก็ถูกกาดของร้านมาลินสกายทำร้ายร่างกายกลางเมืองเชียงใหม่แม้ว่าเมื่อวานนี้ทางเจ้าของร้านมาลินสกายกับดาราสาวคุณอุ้มลักขณาคุณโบเบญจสิริชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วซึ่งพยายามยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์การทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นแต่ส่วนของกระบวนการทางกฎหมายทางเจ้าหน้าที่รัฐก็เน้นย้ำที่จะให้ตรวจสอบต่อไปเดี๋ยวจะไปตรวจกล้องวงจรปิดตรวจพยานหลักฐานให้ครบถ้วน รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองบอกว่า
เราเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เราอยู่ในระบบกล่าว
เรื่องนี้ผบตรพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดากำชับครับต้องทำอย่างเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เราเรียกว่า justice system เนี่ยก็คือว่า หัวใจของมันก็คืออะไรนะครับ
ตอนนี้สอบพยานไปหลายปากแล้วเหลือแต่ตัวคุณเจมส์ผู้เสียหายที่ยังอยู่ที่รักษาพยาบาลรักษาตัวอยู่ยังให้ปากคำไม่ได้ยืนยันว่าทำตามกรอบกฎหมายนะฮะ
มันก็คือการถ่วงดุล check and balance เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมี
ครับส่วนมันมีคำถามหนึ่งนะว่าพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าข่ายของผู้มีอิทธิพลไหมหรือมาเฟียหรือเปล่านะครับตำรวจเองก็บอกว่าไม่ได้มีการนิ่งนอนใจในเรื่องนี้หากว่าพบนะฮะเข้าข่ายก็จะดำเนินการตามกฎหมายแต่ว่าขณะนี้ยังเป็นเพียงเรื่องของการทำร้ายร่างกาย แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนครับเรื่องของการติดตามข่าวอยากจะให้เสพข่าวอย่างมีสติรอข้อเท็จจริงฮะจากทางตำรวจก่อนนะฮะทางรูปคดีก่อนเพราะว่าตอนนี้ในโซเชียลมีเดียมีการแสดงความเห็นกันในทางตัดสินกันไปพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับส่วนความคืบหน้า เรื่องการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการขอตรวจสอบฮะอย่าเพิ่งไขว้เขวหรือว่าอย่าเพิ่งตีความว่าที่ทางร้านบอกว่ากล้องเสียไม่มีกล้องเนี่ยนะฮะเป็นความพยายามปิดบังทางร้านตำรวจเองมีแนวทางการสืบสวนอยู่แล้ว ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าร้านนี้เคยมีเหตุการทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวหลายรายนะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงต้องรอสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมที่สำคัญฮะคงต้องไปดูด้วยว่าที่ผ่านมาถ้ามีการทำร้ายจริงมีการมาร้องทุกข์กล่าวโทษไหมหากว่าพบพฤติกรรมดังกล่าวจริงๆก็คงดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนครับ
อ้อฮะ ครับเรื่องนี้ก็ยังเป็นประเด็นนะครับท้ายที่สุดเหลือตัวคุณเจมส์อิศราชนุวัฒน์ วรรคาวิสันต์คนเดียวที่เจ้าหน้าที่รอสอบสวนอยู่ขณะที่พันตำรวจเอกสรายุทธสงวนโพไครักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่พูดถึงความคืบหน้านะครับบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวกลุ่มดาราผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยครับ
เราเราเรากำลังจะออกหมายเรียกให้มาพบครับ
หมายเรียกออกวันนี้
ก็เรากำลังดำเนินการอยู่
หมายเรียกในฐานะพยานหรือว่า
ก็ผู้เกี่ยวข้องครับ ครับ
น่าจะน่าน่าจะ
ประมาณกี่คนคะที่จะออก
ครับผม
ก็ก็พยานแวดล้อมใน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 ที่เกิดเหตุทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาราเองกลุ่มของลูกค้าเองกลุ่มของเอ่อพนักงานในร้านเองเราคงต้องเรียกมาสอบสวนปากคำทั้งหมดฮะวันนี้ก็ก็เรียกมาประมาณบ่ายสองโมงนะฮะก็น่าจะได้ความคืบหน้ามาบ้าง
ดารานี่มีทั้งหมดกี่คนนะคะที่เรียกมาค่ะ
ก็ก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องครับ
ที่ไปที่ร้านวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ครับหนึ่งในผู้ที่ถูกอ้างอิงว่าไปเกี่ยวข้องด้วยก็คือคุณบอลกฤษณะแฟนหนุ่มของคุณอุ้มลักขณานะครับแล้วมันก็สอดคล้องกับข้อร้องเรียนโรงแรมของคุณบอลที่ชื่อว่าเดอะคอร์แถวถนนห้วยแก้วด้วยล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปตรวจแล้วนะฮะ
ครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับไปตรวจสอบนะครับก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเรื่องของการประกอบกิจการโดยจากการตรวจสอบโรงแรมเดอะคอร์นะฮะซึ่งคุณบอลเป็นเจ้าของเนี่ยก็พบว่าอาคารดังกล่าวเป็นอาคารสูงห้าชั้นครับชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนของการต้อนรับแขกที่เข้าพักนะครับ
ครับ
ส่วนชั้นสองชั้นสี่เปิดให้บริการห้องพักห้าสิบหกห้องด่านฟ้าเปิดเป็นร้านอาหารแบบเปิดโล่งครับซึ่งปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะคุณชัยนรงค์นันตาสายก็บอกว่าจากการเข้าไปตรวจสอบดูทั้งตัวอาคารของโรงแรมเอกสารต่างๆก็พบว่าตัวของเจ้าของเนี่ยขออนุญาตก่อสร้างเป็นตึกแถวเท่านั้นไม่ได้มีการขออนุญาตประกอบกิจการโรงแรมแต่อย่างใดซึ่งเรื่องนี้ถือว่าผิดกฎหมายครับเข้าข่ายผิดพรบโรงแรมนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหากับผู้ประกอบการแล้วก็เชิญตัวผู้จัดการครับว่าชื่อว่าคุณสุพิญญาประดิษฐ์พัชรกุลนะครับให้พนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกนะครับดำเนินการแล้วก็สั่งให้ปิดบริการหากว่ายังฝ่าฝืนครับ ก็จะมีการปรับนะวันละ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็จากนี้ไปเดี๋ยวคงต้องมีการสุ่มตรวจกันต่อฮะเพราะว่าเชียงใหม่นี่ไม่ใช่รายแรกนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นของโรงแรมอีสตินตันแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
ที่แถวแถว ห้วยแก้วเหมือนกันนะอยู่ต้นทางเข้านิมมานเหมินนี่เป็นรายที่สองเดี๋ยวต้องไปดูฮะว่าเชียงใหม่ยังมีอีกไหมถ้าโรงแรมที่ขออนุญาตแบบไม่ถูกต้องแบบนี้ฮะ
ครับ